สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้เราก็มาอยู่ในเรื่องของการเลือกตั้งอบตนะคะ หกเก้า ที่กำลังจะถึงในเร็วๆนี้ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญกับพวกเราทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ ครูอยากจะให้พวกเราทุกคนเนี่ย ได้ตระหนักถึง สิทธิของตัวเองนะคะ โดยการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบล และสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ค่ะ หลายคนก็อาจจะคิดว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ แต่ความเป็นจริงแล้วนะคะ การทำงานของหน่วยงานอบต.อยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เราคิดกันอีกค่ะทุกคน งานหลายอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะคะ ก็ล้วนมาจากการบริหารจัดการของอบต.ทั้งสิ้นค่ะ ลองนึกภาพดูนะคะ ถนนหนทางที่เราใช้เดินทางไปทำงานหรือไปตลาด ไฟส่องสว่างตามซอกซอยต่างๆ น้ำประปานะคะ ที่เราทุกบ้านก็ต้องใช้กินใช้ดื่มกัน ศูนย์เด็กเล็กที่ลูกหลานตัวเล็กๆน้อยๆของเรานะคะ กำลังเดินทางไปโรงเรียน ศูนย์การเรียนรู้เด็กเล็ก การดูแลผู้สูงอายุในชุมชน สนามกีฬาเวลาเราออกไปออกกำลังกาย พื้นที่สาธารณะที่เราใช้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ รวมไปถึงการจัดการขยะ แหล่งน้ำ น้ำแล้ง น้ำท่วม สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ การดูแลที่ต้องเข้าถึงประชาชนก็ล้วนจะเป็นงานของอบต.ทั้งสิ้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ผู้นำที่เราจะเลือกในครั้งนี้ ก็เป็นคนที่มีส่วนสำคัญนะคะ ในการกำหนดทิศทาง กำหนดนโยบายของตำบลของเราในอีกหลายปีข้างหน้าเลย หลายคนอาจจะคิดว่าถ้าเราไม่ไปเลือกตั้งสักครั้งนะคะ ก็คงไม่เป็นไรหรอก แต่ครูก็อยากจะให้ทุกคนลองคิดอีกมุมหนึ่งนะคะว่า ทุกเสียงของพวกเราเนี่ยก็ล้วนมีค่า และสามารถเปลี่ยนแปลงในหลายๆสิ่งได้ แค่คะแนนเดียวของเรานะคะ ก็อาจจะทำให้ผลการเลือกตั้งเปลี่ยนไปได้โดยสิ้นเชิง ดังนั้นนะคะ ถ้าเราออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง มันก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราใส่ใจต่ออนาคตของตำบลของเรามากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นั่นหมายความว่าเราอาจจะไม่เห็นความสำคัญของสิทธิและประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นแก่ชุมชนของเรา ดังนั้นนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนตระหนักในสิทธิตัวเองและ ร่วมกันออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง แม้ว่าคุณจะเป็นวัยเด็ก ที่อายุถึงเกณฑ์นะคะ ถึง สิบแปด ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปก็สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้แล้ว รวมไปถึงผู้สูงอายุ ผู้ใหญ่วัยรุ่นวัยทำงานทั้งหลายนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งด้วยกันในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลาตั้งแต่ แปดนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะ ก็อย่าลืมติดตามรายชื่อในหน่วยเลือกตั้งของพวกเรา และอย่าลืมนำบัตรประจำตัวประชาชนไปด้วย ย้ำนะคะว่าเราก็ควรที่จะศึกษานโยบายแนวคิดของผู้สมัครแต่ละท่าน เลือก คนที่ท่านคิดว่าสามารถพัฒนาชุมชนของท่านได้โดยแท้จริง แล้วเจอกันนะคะในวันเลือกตั้ง สวัสดีค่ะ